ถ้าไม่เป็นสันทิฏฐิโกไม่ใช่พุทธศาสนา คำพูดอะไรหรือเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าไม่ประจักษ์ได้ด้วยตนเองก็ยังไม่ใช่พุทธศาสนายังต้องฝากไว้ด้วย ฟังคนอื่นพูดเชื่อหรือเชื่อคนอื่นพูดหรือการคำนวณอย่างนั้นอย่างนี้ ตามเหตุผลที่จะไป แวดล้อมเอามา อย่างที่กล่าวไว้ในหลักกาลามสูตร ไม่เป็นสันทิฏฐิโก ก็ยังไม่ใช่พุทธศาสนา อันนี้สำคัญมาก เพราะเราสวดร้องกันอยู่ทุกวันว่าสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก เป็นต้น ว่าธรรมะที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีนั่นต้องเป็นสันทิฏฐิโกเป็นอากาลิโก แต่ก็สวดกันไปทั้งที่ไม่รู้ว่าสันทิฏฐิโกคืออะไร สันทิฏฐิโก ไม่ถูก ไม่ปรากฏสันทิฏฐิโกไม่ปรากฏ เป็นแต่เพียงจำได้ท่องได้ หรือคำนวณเอาได้ ผลของการคำนวณนี่ก็ไม่ใช่สันทิฏฐิโก สันทิฏฐิโกมันผลการสัมผัสด้วยจิตใจจริงๆต่อสิ่งนั้นๆไม่มีการคำนวณ ไอ้สิ่งที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์นั่นแหละ เป็นสิ่งที่จะ ทนอยู่ จะทนต่อการพิสูจน์และจะทนอยู่ พุทธศาสนามีหลักการมีวิธีการหรือวิถีทาง อย่างวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่อย่างปรัชญา หรือไม่ใช่อย่างที่มีความเชื่อเป็นระบบผูกขาด เหมือนบางศาสนา นี่แง่มุมอันหนึ่ง ด้วยเหมือนกัน ที่นี่ก็จะพูดให้ชัดไปกว่านั้นก็ว่าพุทธศาสนา ในฐานะ ที่เป็นศาสนา พุทธศาสนาในฐานะที่เป็นพุทธศาสนา เพราะได้กล่าวมาแล้วว่าพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นอักษรศาสตร์เป็นปรัชญาเป็นจิตวิทยา เป็นวิทยาศาสตร์ก็ยังมี เดี๋ยวนี้อยากจะพูดว่าพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนา สำหรับพุทธศาสนาแล้ว ความถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของวิทยาศาสตร์ ถูกนำมาใช้เป็นหลักสำหรับศึกษาสำหรับ ถือ สำหรับปฏิบัติระดับทุกได้ ดังนั้นมันกลายเป็นวิทยาศาสตร์ ที่นำมา ทำให้อยู่ในรูปของศาสนา คือเครื่องดับทุกข์ ทำมนุษย์ให้เข้าถึงสิ่งสูงสุดคือความดับทุกข์ วิทยาศาสตร์ล้วนๆก็เป็นวิทยาศาสตร์ไป แต่ถ้าหลักวิทยาศาสตร์วิธีทางวิทยาศาสตร์ที่ดับทุกข์ได้แล้วเอามายึดถือเป็นหลักปฏิบัติเกี่ยวกับทางจิตใจ มันก็กลายเป็นพุทธกลายเป็นศาสนาไป พุทธศาสนาอยู่ในจำพวกนี้ พูดให้สั้นที่สุดคำว่าศาสนาศาสนานี่ก็คือ เครื่องมือ นำจิตขึ้นอยู่เหนือความทุกข์ จะพูดอย่างอื่นอีกกี่สิบอย่างก็ได้ แต่พูดให้สั้นให้ชัดให้ไม่มีทางหลีกเลี่ยงก็จะพูดว่า เครื่องนำจิต ขึ้น อยู่เหนือความทุกข์ โดยวิธีทางอย่างเดียวกันกับวิทยาศาสตร์ คือมีการปฏิบัติลงไป จริงๆตรงๆถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ นำจิตขึ้นอยู่เหนือความทุกข์ มีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์ นี่ก็ แง่มุมหนึ่ง ที่นี่ ก็มีคำว่าสัจจะของจริง สัจธรรม คือธรรมะทั่วไปหรือธรรมสัจจะธรรมะเฉพาะเรื่อง พุทธศาสนาในแง่ มุมหนึ่งก็เป็นสัจจะเป็นสัจจะ แปลว่าของจริง คำว่าจริงนี่ ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรกันอยู่แล้ว มันเป็นของจริงอย่างนั้นจริงอย่างที่กล่าวนั้น ของจริงนี่จะมีเพียงอย่างเดียวจะมีสองอย่างไม่ได้ คือจะจริงสองอย่างไม่ได้ ถ้าเอามาให้จริงสองอย่างอันหนึ่งก็จะต้องเป็นจริงอย่างสมมติ ไม่ใช่จริงอย่างจริงแท้ ถ้าจริงแท้มันต้องมีเพียงอย่างเดียว ระบบพุทธศาสนา เป็นสัจจะเป็นของจริง ของธรรมชาติ เป็นกฎเกณฑ์ ที่เป็นจริง ของธรรมชาติ เช่นกฎเรื่องอิทัปปัจเจตาเรื่องตถาตาเป็นต้นมันเป็นความจริงของธรรมชาติอย่างนั้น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  ไปทุกเรื่องน่ะแต่ว่าที่เราสนใจกันแต่เรื่องที่มันจะดับทุกข์ นั่นเราจึงพูดกันแต่เรื่องอิทัปปัจจตาหรือเรื่องตถาตา เป็นความจริง ของเรื่องความทุกข์ แต่ถ้าเอามาขยายให้เป็นระบบ ครบถ้วน กลายเป็นเรื่องอริยสัจสี่นี่ก็เป็นของจริงชนิดที่เอามาขยาย ให้กลายเป็นเรื่อง ปฏิบัติ เป็นเรื่องเล่าเรียนเป็นเรื่องปฏิบัติเป็นเรื่องประพฤติ ขึ้นมา เป็นความจริงที่บวกกันอยู่กับการประพฤติและกระทำ เอาละทีนี้ก็ จะพูด ให้เห็นเสียเลย เพราะว่าต้องการจะเป็นคู่มือสำหรับศึกษาเปรียบเทียบจับเอาตัวสิ่งที่ควรจะจับ หรือควรจะต้องการให้ได้ พุทธศาสนาในแง่มุมหนึ่งก็เป็นวิชา ว่าโดยชีวิต ที่เรียกกันในปัจจุบันนี้ว่าชีววิทยาชีววิทยา วิชาอันว่าโดยชีวิต แต่ว่าชีววิทยาทางโลกหมายถึงชีวิตธรรมดาธรรมดา ซึ่งขึ้นอยู่กับร่างกายเสียเป็นส่วนใหญ่ ชีววิทยา วิชาสำหรับชีวิตคือเรื่อง สิ่งที่จำเป็นที่ชีวิตจะต้องมี ชีวิตจะต้องดำรงอยู่จะต้องเป็นไปถูกต้องตามกฎเกณฑ์อันนั้น ในพุทธศาสนามีกฎเกณฑ์ครบถ้วน สำหรับชีวิตจะต้องเป็นไปตาม วิถีทางนั้น แล้วก็ได้ผล เป็นชีวิตที่ น่าดู คือไม่มีความทุกข์ ที่ก็จะเลยไปถึงอีกแง่มุมหนึ่งคือ ความงดงามความงดงาม พุทธศาสนา เลยถูกจัด ว่าเป็นศิลปะอันหนึ่งด้วย แต่ว่านักศิลปะโดยทั่วๆไปนะเขา คลุก กันอยู่แต่กับเรื่องทางวัตถุ ไม่ค่อยขึ้นมาถึงเรื่องทางจิตใจ ที่จริงเรื่องทางจิตใจก็มีเรื่องที่จะต้องทำให้งามหรือมีความงามเช่นเดียวกับเรื่องทางวัตถุ ทีนี้พุทธศาสนามีวิธีปฏิบัติให้ดับทุกข์ได้อย่างงดงาม ระบุไปยังอริยมรรคมีองค์8เมื่อปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8อยู่จะเกิดความงาม ในความดับทุกข์ในการดับทุกข์ในวิธีการดับทุกข์นั่นเอง มีความงดงามทางสติปัญญา ไม่ใช่ทางรูปทางแสงทางสีทางอะไรต่างๆข้อนี้ก็ ควรจะรู้ไว้ในฐานะเหมือนกับเป็นเครื่องมือด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันมีความเข้าใจผิด อยู่อย่างหนึ่ง ที่น่าสงสาร คือมีคำว่าพุทธศิลป์พุทธศิลป์ Buddhist Art ขึ้นมาใช้ ในหมู่มนุษย์แล้ว แต่แล้วหมู่มนุษย์เหล่านั้นไปเอาพุทธศิลป์ กันที่วัตถุ ที่ประณีตศิลป์วิจิตรศิลป์เกี่ยวกับ โบสถ์วิหารวัดวาอารามศิลปะวัตถุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธรูปเนี่ย ฝรั่งที่สนใจ Buddhist Art อยู่ที่พระพุทธรูปทั้งนั้น อาตมาเคยขัดคอเขาว่าไม่ใช่ ความงาม อย่างนั้นไม่ใช่พุทธศิลป์ พระพุทธเจ้าไม่รับรองความงามอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสความงามเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลายของการดับทุกข์ได้เรียกว่าความงาม มันพุทธศิลป์เนี่ยมันคือ วิธีการดับทุกข์ ได้อย่างน่าเลื่อมใสน่าพอใจหรืองดงามที่สุด ข้อนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันแหละ ว่าวิธีการดับทุกข์นั่นจะเป็นสิ่งที่งดงามที่สุดถ้าทำได้ ไม่มีความงามอะไรจะงามเท่า แต่คนเข้าไม่ถึง เลยเอาพุทธศิลป์ไปให้แก่ วัตถุศิลป์ไปหมด เป็นวัตถุศิลปะ เกี่ยวกับพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่ใช่ตัวพุทธศาสนาเลย ถ้าพุทธศาสนาเป็นศิลป์ก็หมายถึงระบบวิธีปฏิบัติดับทุกข์ได้ คืออริยมรรคมีองค์8อีกนั่นเอง เรียกศิลปะแห่งการอยู่เหนือความทุกข์งามไม่งามคิดดู ศิลปะแห่งการมีชีวิตอยู่เหนือความทุกข์นี่งามหรือไม่งามลองคิดดู นี่พุทธศาสนาเป็นศิลป์ได้เป็นศิลปะได้แต่ในแง่นี้ ไม่ใช่ในแง่ของวัตถุอย่างที่ เข้าใจกัน คำว่าพุทธศิลป์ที่ใช้กันอยู่ในหมู่ศิลปินนั่นมันกลายเป็นเรื่อง วัตถุศิลปะที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา ไม่ใช่ตัวพุทธศาสนาที่เป็นศิลป์ ขอให้เข้าใจกันไว้ดีๆ นั่นมันศิลปะทางวัตถุแต่นี่มันศิลปะทางจิตใจ เมื่อมีจิตใจอยู่เหนือความทุกข์เหนือกิเลสเหนือปัญหาแล้วงามหรือไม่งามคิดดู เมื่อจิตใจปราศจากกิเลสแล้วมันงามหรือไม่งามนี่ก็คอยลองคิดดู ถ้ามองเห็นก็จะพบไอ้สิ่งที่เรียกว่าพุทธศิลป์ นี่พุทธศาสนาในแง่มุมที่เป็นศิลป์ มีเรื่องที่จะต้อง มองกันในลักษณะอย่างนี้